ทุกคนถ้ามันค้างไม่ค้างให้ให้ทุกคนสังเกตที่ผมเส้นนี้นะ ถ้ามันยังกระดิกอยู่ก็แปลว่ามันไม่ได้ค้าง แต่ว่ามันนิ่งแปลว่ามันค้าง เมื่อกี้ที่ค้างเพราะว่าเขาโทรมาบอกว่า พี่ชัยมารับแล้ว พี่ชัยมาแล้ว ต้องไปแล้ว แต่ว่าพี่ฟ้าไม่ลงไลฟ์หรอก ก็จะไลฟ์นี้แหละ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อึบ นอนบ่าได้ ถ้าหลับคือหลับยาวเลย ถ้าพี่ฟ้าหลับตอนนี้มันก็จะยาว เลย และยามันทำให้แบบเออ พอจะปิดตลอดเวลา มันเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เริ่มมาแล้ว ยาเริ่มมาแล้ว ใช่ นอนบนรถก็ไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะ เพราะว่า ไกลมาก ที่ซ้อม กับโรงแรมดันอยู่ใกล้อีก เป็นปจดค่ะ ปวดท้อง ตายแล้ว แย่ ผมแย่ ผมแย่แล้วครับ ผมแย่ ตายแล้ว ฉีดยาได้ไหม อืม กินน้ำแป๊บ มีจิ๋มขาวอยู่เป็นเพื่อน อุ นอนอยู่ข้าง <sighs> สื่นสาย ช็อกโกแลตช่วยได้จริงเหรอ แต่ว่าพี่ฟ้าย้ายของไปหมดแล้ว ไม่เหลือช็อกโกแลตแล้ว อุ๊ย พี่ฟ้ามีอูนิอยู่ แต่ว่า <laughs> แช่เย็นไว้ ก็เอามากินก่อนได้ ลองท้องก่อนนะ แล้วว่ามันจะยังกินได้อยู่หรือเปล่า มันจะยังกินได้อยู่หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้ทองที่แตะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอ ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
ไม่มีใครอีกแล้วจะจำเธอ น้องยังอยู่ แต่ว่า ตลอดไป จะคอยรักโอ้โห ฉันบังสายตา มาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อยากทานน้ำเย็นเหรอ มันไม่ได้ทานน้ำเย็นนะ สรุปน้องเสียยังวะ เสียยัง เสียยัง อ่าเสียแล้ว กินไม่ทันอ่ะ โอ้ยเสียใจ กินของที่แฟนคลับฝากมาให้ไม่ทัน น้องอูนิเสียแล้ว ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม <laughs> อูนิที่ฝากมาให้มันเสียแล้วอ่ะพี่ฟ้ากินไม่ทันอ่ะ ขอโทษได้ไหม ตั้งกล้องก่อนนะ พี่ฟ้าต้อง ใส่รองเท้า ลงไปแล้ว ชุดวันนี้เท่ไหม อีชุดซ้อมเต้น กับถุงเท้าเขียวคู่ใจ ถุงเท้าเขียวคู่ใจของเขา โอ้ ขอบคุณนะคะ เขียวทั้งตัว เขียวเหนียวซับ คิดอยู่ว่าจะใส่หมวกดีไหมไม่ใส่แล้วเห็นใจ โคตรเท่เลยครับน้องๆว้าย โคตรเท่เลยฮะ สไตลิสต์วันนี้ เอาหวีผมอีกสักรอบ เดี๋ยวต้องขึ้นไปตามพี่ซัน เดียวจะได้ไหม ยืมสองร้อยซื้อขนม ฟ้าไปแล้ว ฟ้าหนีแล้วไปเร็ว อาจจะปวดท้องมากก็เถอะ ไป ใช่ เอาน้ำไปขวดนึง ไปแล้ว อาจจะค้างแป๊บนึงนะทุกคนตอนช่วงที่พี่ฟ้า เอ่อขึ้นลิฟต์ไปหาพี่ซันมันก็จะค้างแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้กินอูนิเสีย ว้าย เมื่อกี้พี่ฟ้ากินอู <laughs> ขอโทษนะสำหรับแฟนคลับ สองกล่องเลยที่เอามาให้เมื่อวานตอนซ้อมอูนินะคะกินไม่ทัน ลืม หลายอย่างก็เลยเบลอร์ ชิมไปนิดเดียวไม่ถึงกับท้องเสียหรอกมั้ง ชิมไปเรียกพี่สัน ชิมไป เรียกพี่สันก่อน Oh my god. My god. เตาพี่สัน
อ้าว
<laughs> ไป
ใส่ชุดเขียวเหรอ
ใช่ต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงแป๊บหนึ่งไปได้เลยเพราะอาบน้ำแต่งตัวแล้ว แป๊บหนึ่งนะแม่รอก่อน
หนูเดี๋ยว โห ห้องพี่ซันนึกว่าร้านขายของชำ พี่ซันนี่มันตุ๊กตาหนู อ๋อ หนูเป็นคนเอามาฝากพี่ซันเอง หนูขอโทษ มันเยอะจนต้องเอามาฝากห้องพี่ซัน แต่เดี๋ยวจะทยอย
ของฝาก
น้องหมดเลย มีไอ้เต้ามะเขือ ยาว แล้วก็มีไอ้ปากบวม อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือเรียกว่าปลาตีน น้องปลาตีน อุ๊ย ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ
อะไรอ่ะ
ไปยัง
ไหนตุ๊กตาของพี่ฟ้า
ห้องหนูหมดเลย
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าของพี่ฟ้าก็ต้องอยู่ที่ห้องพี่ฟ้าสิ
อ้าว ทุกคนเป็นพยานว่าพี่ซัน จิกขนม เอ้ยจิกตุ๊กตา เอาไอ้ปลาตีนหนูไปด้วยนะ
ไหนอะ
หมายถึงว่าเอาไปไว้ห้องนู้น
ไหนปลาตีน
นู่น หน้า
มังกรแดงอันนี้เหมือนห้องพี่ฟ้ามีเลย
ก็มีไง
มีคนละตัวจบ
มีคนละตัวอะไร นี่มันย้ายมา
เอาเหรอ จุ๊บเคยโดนเคยโดนจุ๊บของเปล่า
อ่ะ
เดี๋ยวเอา
ปวดท้องเมนมากเลยทำไงดีอะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์แป๊บนึงแม่ อีข้าวยังอ่ะ
ยังกินยาไปสองเม็ด
เอ้า อยู่ตรงหน้าประตูไงทำไมไม่อีนะ
ไม่มีเหอะ
มีเหอะ
เอาอะไรมาหน้าประตูหนูเดินออกมาไม่มีเลย
มีตรงหน้าประตูเนี่ยไปวางไว้ให้พร้อมถ้วยจานรามหายเวอร์
อ้าวงั้นแสดงว่าเขาเก็บไปแล้วแม่บ้านอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ไป
จบ แม่บ้านนึกว่ากินแล้ว <laughs> เอาไปทิ้ง
ไป
ไป ไป
อ่าโอ้โหห้องนี้รกนะจริง
อ่า
เอารองเท้าก่อน
น้องมาเป็นช่วง
เอาน้ำเปล่าไปยัง
ๆจบ เอามาแล้ว แม่บ้านนึกว่ากินเสร็จแล้วแล้ววางไว้หน้าห้องก็คงเก็บไปแล้ว จบ หนูกินอูนิไม่ทันนะมันเสีย
เดี๋ยวซื้อใหม่จบ หนูได้ห้องแล้ว
สองอันเลยอะ ทำไงอะ มันขับจะน้อยใจไหม กินไม่ทัน ไม่ได้กินไม่ทันหรอกลืม เหนื่อยจัดเมื่อวาน
ถือไปถือมา
อืม
อาซีโอ้ my god
แมสด้วยนะ ได้ เขายกเลิกใส่แมสไปแล้วนี่
ใช่แต่ว่า ใส่ได้ปุ๊บปุ๊บ
ใส่ได้กรุบ กรุบกรุบ
เดี๋ยวหนูจะไปดูก่อนว่ามีไหม อาซีโอ้ my god แป๊บนึงรอก่อน
อ้าว ไม่มีนึกว่าหนูไปลองล่างแล้ว
รอก่อน
ไม่รอพี่ซันแล้ว
เออไม่มีจริงด้วยอ่ะ เออไม่มีอ่ะ
แล้วใครเก็บไป
ในบ้านเกลเหรอ
ไอ้บ้านเกลของหนูไปแล้ว
แล้วก็มีตุ๊กตาตัวเอฟด้วยนะ กับแก้ว
อ้าว แล้วเขาคงนึกว่าเป็นขยะ
ไม่นี่วางไว้อย่างดี
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงล่ะพี่ซัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอามีราดหน้าใครนี้ ของพี่ฟ้าใช่ไหมครับ ก็จะมีถ้วยไหมเดี๋ยวกินในรถเลย
คุณพี่ครับแม่บ้านเก็บ ถุงตรงหน้าสามหนึ่งสี่ไปเนี่ย
หุงเหรอคะเดี๋ยวถามให้นะคะ
ได้ค่ะ
บางเลยไม่คุ้ม
อาสี่โอ้ไม่ตอบรถยังไม่มาเลยแม่
ใช่ งั้นขออันนี้เขาได้ไหมหนูนั่งกินอันนี้ก่อนขอถ้วย เพกลัวมันปวดท้องเพราะว่ากินคอนหรือว่าเราจะออกไปกินร้านข้างหน้าดี
เออเดินไป
ไป แล้วเดี๋ยวให้พี่ชัยรับข้างหน้า
อาสี่โอ้ไม่ตอบ
โอ้ไม่ต่อ ตรงนี้พี่ฟ้าอยู่เนี่ยมันไม่มีใครใส่แมสแล้วนะคะเหมือนว่าเขาจะอ่ะพี่ซันฝากถือตรงไหน
วัดหนองแวงอยู่นะ
เหมือนว่าเขาจะเลิก ยกเลิกไปนานแล้วมั้งการใส่แมสแต่ว่าพี่ฟ้าก็จะเลือกดูสถานที่ที่เราควรจะใส่ ในที่ที่มันมีคนเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะใส่แต่ว่าถ้าเราเดินแบบ อากาศปลอดโปร่งแบบเนี้ยก็ควรที่จะถอดแมสบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ย การใส่แมสมากๆมันทำให้ปอดเราอะมัน หายใจได้ไม่เต็มที่นะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองอะ การหายใจสังเกตไหมว่าการหายใจของตัวเองเปลี่ยนไปตั้งแต่
นี่อ้วน
<laughs> โอเค ตั้งแต่มี เอ่อ
อันนี้ลูกอะไรจะ
ใส่แมสเนี่ยโควิดเนี่ย มันโอเค
โควิดน่ากลัว
โอ้ยปวดท้องโคตร
นี่ว่านี่เป็น
ก็ต้องกั้นใจเดิน
ประจำเดือน เพราะว่านี่ปวดท้องเหมือนกัน
พี่ชายระวังรถ
อาสี่โอ้ my god
แล้ววันนี้แต่งตัวน่ารักด้วยพูดตรงๆ ก็เท่
รองเท้าเขียวนี่คือคุ้มแล้วนะ
ใช่ถุงเท้าเขียวคู่ใจกับ รองเท้าวุ่นวายไอ้เต้ามิกกี้เมาส์ โอ้ยร้านคุณป้าเปิด
จะกินร้านส้มหรือว่าส้มตำคู่ใจ
นั่งร้านส้มดีกว่าแล้วเดี๋ยวสั่งร้าน คุณป้าผัดกะเพรามานั่งกิน เพราะว่า นั่งยองๆไม่ไหว ปวดท้องยังไม่รู้อันนั้นไงพี่สารเอยพี่พี่ชัย
อ้าวรถมาแล้ว
ไหนสักแป๊บนึงขอกินข้าวก่อนยังมีเวลาอยู่เลย
หรือว่าจะนั่งรถไปหากินอะไรใกล้ๆแถวนั้น
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
นี่ไม่มีอะไรเลยนะ
เออไปกินร้านส้มเนี่ยจบ
เดี๋ยวให้พี่ชัยไปจอดโรงแรมก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวประมาณสักสิบนาทีให้พี่ชัยออกมา
ก็ไปถึงนู่นสี่โมงเหรอ
หนูก็ยังซ้อมไม่ได้อยู่ดีหนูพูดตรงๆหนูปวดท้องมากเลยอ่ะ พี่ชัย เดี๋ยวพี่ชัยไปจอดโรงแรมก่อนก็ได้ค่ะหนูขอกินข้าวก่อน ประมาณสักสิบห้านาที เนี่ยร้านนี้แหละ
แล้วทำไมไม่ให้พี่ชัยไปจอดร้านคุณแม่
ก็ไม่รู้ว่าจอดได้หรือเปล่า เนี่ยแหละไม่มีคน